เดี๋ยวนี้เขาในอินเดียก็มีหัวเราะแข่งกันนะประจำปีเลย แล้วสังเกตไหมคนที่อารมณ์ดีๆมันอายุยืนนะ เมื่อ2 วันนี้ผมไปงานคนหนึ่ง อายุ90ครับเป็นผู้ชายอ่ะโอ้โหแข็งแรงแล้วก็ กระฉับกระเฉง เพราะท่านจิตเป็นอิสระ หูมีแต่ทำมันหูกระทะตามีก็ทำมันตาสับปะรด ไม่เอามาแบกไม่เอาเรื่องคนอื่นมาไว้กับตัวเองวางหมดเลยวางหมดจิตเป็นอิสระอายุจึงยืนไง เนี่ยต่างๆเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิตเท่านั้นเลยนะฮะ เอาละตอนนี้ผมกลับมาเรื่องเดิม พิสูจน์เองก็คือทำจิตให้นิ่ง เข้าสมาธิให้ได้ขึ้นจิตคงที่ปั๊บรู้เห็นด้วยตัวเอง หรือถ้าไม่เอาละ มันก็มีวิธีสุดท้ายตายแล้วไปเจอเอง ตายแล้วไปเจอเองครับ ใบก้อนกระป๋องเดียวเท่านั้นนะเจอแน่นอนนะ ว่าไอ้ภพภูมิข้างหน้ามีจริงไหมนะครับ ถามว่ายมบาลเนี่ยมีจริงไหม บางคนไม่เชื่อนะว่ามีจริงนะ ท่านเคยเห็นไอ้โฆษณาทีวีย่านไหมที่มันทอดปลาท่องโกมีกระทะอยู่แล้วไอ้นมผาแดงอ่ะไม่ใส่เสื้อนั่นเลยไม่เลียนแบบมาเหมือนเลยแต่จริงๆตัวมันใหญ่กว่านั้น ตอนนั้นไม่ใช่นะตอนนี้เป็นลูกน้องนะเขาเรียกยมทูต ตัวใหญ่ๆนี่หมดงามอ่ะแต่งตัวมีเครื่องทรงมีอะไรงามตัวใหญ่ มีเจ้าวาดองค์หนึ่งไปเจอมาแล้วมากลางดึกเลยมาหาที่วัดเลย จะมาเอาไปลงนรก มันถึงเวลาเพราะฆ่าสัตว์มาเยอะตอนเด็กๆถึงเวลาแล้วเจ้ากรรมนายเวรก็มาทวงแล้วจะเอาลงนรกปรากฏว่า พระบอกโอ้ยดีบวชยังทำความดีไม่ถึงไหนเลยยังไปไม่ได้ยังไม่ยอมตายยืนท่าเดียวโชคดีไปเจอตัวใหญ่คือพญายม พอไปเจอพญายมเท่านั้นนะ ยืนขาเดียวว่าไม่ยอมไม่ไปไม่ตาย จะทำความดีให้สุดๆกันบอกอ้าวงั้นอีก12 ปีจะกลับมาใหม่ ตอนที่ผมไปถามท่านบอกตอนนั้นเหลือเท่าไหร่11 ปีตอนนี้ก็ไม่ถึงแล้ว9 ปีแล้วตอนนี้เหลือ9 ปีทำความดีสุดๆเลยเพื่อที่จะไปเจอแล้วก็ตัดสินว่าจะให้ไปเกิดที่ไหน เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนี้มันต้องมีประสบการณ์ เรื่องพญายมข้าบ้านผมเหมือนกัน เด็กหนุ่มมันเมาเหล้าอาละวาดโหนกหูชาวบ้านนะ พญายมทนไม่ได้ส่งยมทูตไอ้นุ่งผ้าแดงมา2 คนเลยครับ มาเสร็จแล้วก็มาวันนั้นเขาก็ บ้านชาวบ้านก็บันได3 ขั้นถึงพื้นดินนะ เสร็จแล้วมันก็จะลงไปมันถือมีดจะไปแทงไอ้นุ่งผ้าแดงจริงๆสู้เขาไม่ได้ก็มีพลังมหาศาล ไอ้ญาติเขาก็ดึงแขนไว้ไม่ให้มันลงถ้าลงไปก็ตาย แล้วเสร็จแล้วญาติก็มาบอกกับผมว่าอาจารย์ไปดูไม่เกิน3 วันไอ้เนี่ยตายแล้วตายจริงครับ ยมทูตมาเอาชีวิตไป เนี่ยมันมีประสบการณ์อย่างเนี้ยถ้าใครเห็นยมทูตมาแล้วนะเตรียมมาแล้ว ตอนนี้ผมถามว่าถ้าท่านโชคดีนะ ท่านไปเจอตัวใหญ่เนี่ยต่อรองได้ แต่ถ้าไปเจอตัวเล็กนะ ไม่มีทาง แกมาเอาวันนี้ไม่ได้เดี๋ยว2 วันจะมาใหม่ เผลอเมื่อไหร่แกเอาทันทีเลยครับ ผมยกตัวอย่างที่ดอกคำใต้ที่พะเยาผมก็ไปบรรยายที่นั่น มีคนหนึ่งอาชีพเขาฆ่าควายท่านก็กินเนื้อควายก็ไม่กินเนื้อวัวไปซื้อควายเป็นๆมาแล้วก็ฆ่าแล้วเอาเนื้อไปขายทางเหนือเขากินชิ้นลาบเขาใช้ควายเนื้อควายทำ อาชีพอย่างนี้อายุ50ต้นๆเนี่ย วันนั้นนายยมทูตมา ก็จะมาเอาชีวิตแกขับรถเครื่องเนี่ยไปล้มข้างถนน ที่ดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้นะ ปรากฏว่าล้มมันก็ไม่ตายอ่ะ เพราะมันไม่สมเหตุสมผล แต่ปรากฏว่า อีก 2-3 วันแกก็ขี่รถใหม่ตอนนี้สมเหตุสมผลเลย ไอ้ข้างถนนมันมีต้นไม้สองต้นขึ้นเนี่ยเขาเรียกต้นไม้สองนาง แกขี่ไปเอาหัวเนี่ยไปเสียบตายคาที่เลยครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนอะไรไหมเหมือนแกไปจับไปซื้อควายมาเนี่ยเวลาแกจะฆ่าเนี่ย แกจะเอาคอควายเข้าไปอยู่ในตรงนี้แล้วก็ขัดไว้ข้างบนแล้วก็เอาหอกแทงคอให้เลือดมันออกตายเหมือนกันเลย เนี่ยมันสมเหตุสมผล ผมเนี่ยนะเตรียมตัวมา30 ปีที่จะไปเจอ ตอบคำถามเขานะ ตอนเป็นมนุษย์ เขาไม่เคยถามว่าตำแหน่งทางวิชาการขั้นไหนหรือ มีเงินเท่าไหร่ขี่รถอะไรไม่เคยถาม เขาถามว่าเป็นมนุษย์ทำความดีอะไรมาบ้าง ถ้าตอบไม่ได้แล้วความชั่วทำไงท่านนึกออกได้นะซวยแล้วครับ ด้วยเหตุนี้30 ปีผมเตรียมคำตอบไปเนี่ย เตรียมคำตอบไปตอบเขาเนี่ย30 ปีตอนนี้ตอนที่ตายจิตดวงสุดท้ายเนี่ยคือสุดท้ายที่มันจะหลุดออกไปเนี่ยสำคัญ ถ้าเฮือกสุดท้ายมันมาเจอตอนที่ฆ่าสัตว์ฆ่าเป็ดฆ่าไก่เนี่ยซวยเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องซ้อมให้ชำนาญไว้ ทำความดีผมจึงได้เลิกทำชั่วตั้งแต่2518มาจนทุกวันเนี่ย หยุดทำไม่ดีทั้งหมดคิดพูดทำไม่ดีนี่หยุดหมดเลยทำแต่เรื่องคิดพูดทำดีหมด30 ปีแล้ว นี่ไงครับ ทำให้มันชำนาญไว้ ยังไงเวลาสุดท้ายปั๊บเนี่ยมันได้มีสติ ตอนนี้ก็ไปดี นะครับ เอาละยมบาลมีจริงหรือไม่ผมก็เล่าให้ฟัง ตอนนี้ มันมีเรื่องอีกยาวเดี๋ยวเอาใหม่ อารมณ์ก่อนตายเนี่ยนะ ท่านเป็นหมอท่านอาจจะเข้าใจว่าคนไข้เขาตายเขามีอารมณ์ อย่างไรบ้าง บางทีเนี่ยมันให้คนจะตายเนี่ยนะ ที่ ผมเคยช่วยคนคนหนึ่ง ตอนนั้นเขานอนอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงราย ลูกสาวโทรมาว่าพ่อ ความดันต่ำสุดๆกำลังจะตาย แต่6 โมงเย็นล่ะ พอผมรับโทรศัพท์ผมก็บอกว่าแล้วคุณช่วยไงพ่อบอกเมื่อเช้านี้เอาพระมารับสังฆทานที่วัดไอ้ที่โรงพยาบาล แล้วตอนนี้6 โมงจะมืดแล้วเนี่ย บอกยังไม่มีแล้วบอกคุณมีเทปสวดมนต์ไหมบอกมีเปิดให้พ่อฟังขออนุญาตถามบอกฟังไหมบอกฟังเปิดให้ฟังเสร็จแล้วผมก็กลัวแกจะตายซะก่อนผมก็รีบมานั่งทำจิตนิ่งๆผมไปเห็นเทียนนะ มันเหลือเนื้อเทียนนิดเดียวแล้วก็ไส้มันติดไฟ ไส้มันโค้งลงน้ำตาเทียนดับไปเลยแต่เนื้อเทียนไม่จบมันเล็กนิดเดียวไม่จบ ผมก็รู้ว่าแกไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่3อีกเดือนกว่าๆผมก็ไปที่เชียงรายก็ไปเจอคนเนี้ยวันนั้นที่โทรมาถามเรื่องเนี้ย ไหนลองเล่าให้ฟังที่พ่อเนี่ยเป็นคนร้อนหรือคนเย็นเพราะจะเป็นพรหมเนี่ยต้องมีพรหมวิหาร ต้องเป็นคนเย็นมีเมตตาพ่อหนูเย็นเนี่ยเป็นบวชพระมาตั้ง8 ปีแล้ว บอกแล้วเวลาตายเป็นไงค่อยๆสงบเหมือนเทียนค่อยๆสงบแล้วเราไปเกิดเป็นพรหม เราช่วยเขาทันเพราะว่าอะไร ก่อนตายจิตดวงสุดท้ายมัน record เสียงพระสวดมันจะไปเกิดดี ตรงนี้ เนี่ยผมก็ช่วยเข้ามา ตอนนี้มันจะมีอารมณ์เขาเรียกกรรมอารมณ์ก่อนตายนะ ก็คือไอ้กรรมที่เคยทำไว้เนี่ยมันจะปรากฏให้คนใกล้จะตายเนี่ยเห็น ว่าเราได้ทำกรรมอะไรถ้าเห็นกำลังฆ่าหมูนี่ซวยเลย เห็นกำลังตีไก่ก็ซวยเลย ผมเล่าเรื่องไอ้คนตีไก่ฟังอยู่ข้างบ้านผมครับ ก่อนตายไงวะ แกนอนที่นอนไม่ได้ครับแกต้องไปนอนในเล้าไก่ ลูกหลานเอาข้าวใส่จานให้กินไม่ได้ครับ ต้องโรยไปบนแกลบที่พื้นเล้าไก่แล้วก็เอาปากมาไขกินมนุษย์เนี่ยแหละครับ ซวยเลยคนนี้ตายไปก็ซวยเลย เขาชอบตีไก่ อย่างนี้เขาเรียกว่ามันมีไอ้ของไอ้กรรมก่อนตายมันปรากฏให้เห็น เห็นไหมครับนี่คือของจริง แล้วนี่กรรมก่อนตายมันปรากฏให้เห็นเช่นเดียวกันนะ ผมเล่าเรื่องนี้ท่านจะไม่เชื่อนะแต่มันเป็นเรื่องจริงนะ มีข้าราชการคนเป็นผู้หญิงสามีไม่ได้เป็นราชการขายก๋วยเตี๋ยวหรือไงเนี่ย ก็ปรากฏว่า บ้านชาวบ้านมันพื้นต่ำอะบันได3 ขั้นนะ เขาเลี้ยงไก่เลี้ยงแบบปล่อยอะให้ไก่นี่เราก็รู้เนี่ยมันซนใช่ไหมมันก็ขึ้นมาบนพื้นเรือนมาเลยแล้วมันก็ถ่ายมูลของมันไปเรื่อยๆกันมันก็เลอะใช่ไหม สามีเกิดโทสะ แต่ความคิดตัวนี้ไม่เคยปรากฏที่ไหนมันเป็นความคิดที่พิสดารมากๆเลย เอ๊ะทำยังไงไม่ให้ไก่มันมาขี้รดบนพื้นบ้านได้ แต่ก็ ปิ๊งไอเดียขึ้นมา แกไปซื้อไอ้กาวช้างมา หยดไปที่ก้นที่แอนนัสมันนะแล้วก็บีบมันก็ติด ปรากฏว่าได้ผลสำเร็จ วิชานี้สำเร็จแน่เลยไม่มีใครสอนครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้สอนแต่ไก่ไม่ได้ขี้บนบ้านเลยนะ อยู่มาไม่นานไก่ตาย หลังจากไก่ตายไม่นานแกถ่ายไม่ออก7 วันไม่ถึง7 วันมัน 4-5 วันตายตามไก่เลย นี่แหละครับกรรมนิมิตอารมณ์ นี่ของจริง เดี๋ยวนี้ทิ้งภรรยาม่ายไว้ เป็นข้าราชการ ความคิดอย่างนี้ท่านคิดเลยมันคิดมาได้ยังไงอะ คิดมาได้ยังไง แล้วทำแล้วมันหายไปไหนมันก็เก็บไว้ในดวงจิตของผู้กระทำ คิดแล้วมันก็เก็บทำแล้วมันก็เก็บมันก็ซวยไปเลยครับทำไมไม่คิดดีๆ